และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ขอเชิญทุกท่าน รับชม การแสดงอะไรดีวะเนี่ย ไอ้โหนเอ็งมาเต้นอะไรกันล่ะ เพลงอะไร เอาเปิดวงเหรออ่ะขอเชิญทุกท่านรับชม การแสดงเปิดวงจ้า ถ้าชอบขอเสียงปรบมืออีกรอบหนึ่งแล้ว โอ้ใส่กันเต็มที่เต็มเหนียวแล้วเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ รอบแรก
รำรำรำมาสิมารำกับพี่ รำวงสระบุรี คนดีอย่าหนีหน้าไกล มาเถิดนะสามชื่นคนอื่นที่ไหนเมื่อไรจะรำคู่ใครนะเจ้าขวัญใจสระบุรี มวกเหล็กเขาใส่เสื้อแดงน้องแสงเขาใส่เสื้อลายเราให้พี่อายรำกับพี่ชายหน่อยสิ
ไปนะคงรวมกันหัวใจก็ช่างหัวใจ ทุกข์จะสุดสองทางที่จางห่างไกลๆ แค่เลยช่างหัวใจ โดนทุกข์สุดโศก ที่จะมารำไกลๆรำสู้ไฟนะเจ้าขวัญใจรำหน่อยสิ
รำรำรำมาสิมารำกับพี่ ผู้ไฟนะเจ้าขวัญใจสระบุรี